ถามน้องเขาได้ไหม ตัวเองไอเมนูที่ชาเย็นมาแล้วยัง เฮ้ยทำไมมันไม่ล็อกไอ้นี่อ่ะ ถ้าต้องเลือกระหว่างสองตัวนี้ ก็สั่งเป็นตัวนี้ ไอตัวชาไทยที่เขาโฆษณายังไม่มาเหรอ
มาแล้วแต่ว่าที่กองชามันยังไม่มาเพราะ
ถามให้แล้วนะ ชามาแล้วแต่อุปกรณ์กรองชายังไม่มาก็ยังขายไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปตามหาอีกสาขาหนึ่งสาขา ในปั๊มปตทตอนนี้เราอยู่ที่สาขาในมอเนาะถามเลยด้วยความอยากรู้เดี๋ยวไปดูชาเย็นไม่มีสีคืออะไร สู้ชาบ้านฉันได้หรือเปล่า ชาที่แบบสีแบบ ส้มส้มอะมาปัตตานีจะไปกินชาที่ไหนดี ชาใต้ที่แนะนำหลายๆร้านเนาะมีเมนูนี้ที่อร่อยหลายร้านเลย ถ้าให้เราแนะนำนึกขึ้นมาสักสี่ห้าชื่อเราก็จะมีในนั้นก็จะมีโรงแรม ซี เอส เขาเด่นเรื่องชาอยู่ละ เป็นตัวชาชัก แล้วก็ที่ที่สองก็จะเป็น ซีเดอะซัน เป็นคาเฟ่ ชาเขาอร่อย แล้วก็ที่ที่สามก็จะเป็นโรงปี๊บ ส่วนตัวนะ โดยส่วนตัวที่ชอบ ก็จะเป็นโรงปี๊บ แล้วก็ มีร้านโอลี่ สี่ อืม แล้วก็ของชาบ้านเราอ่ะ มันไม่ได้เกิดจาก ชาแค่หนึ่งตัวที่เขาเอามาชง ที่รู้มาก็คือว่าชาเย็นบ้านเราจะเป็นชาเย็นผสมจากหลายๆชากว่าจะได้ออกมาเป็นตัวนั้น ซึ่งแต่ละร้านอ่ะเขาก็จะมี signature ของเขาที่แตกต่างกัน รสชาติจะไม่ได้เหมือนกันทุกร้านนะ ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะทุกร้านเลย เพราะว่า สมมุติมีชาสิบตัว แต่ละร้านเขาก็จะเลือกผสมชาที่ไม่เหมือนกัน มันก็จะเป็น signature ของร้านนั้นๆ ก็ลองชิมดูว่าใครนั้นชอบรสชาติชาแบบไหน ถ้าของ ซี เอส ก็จะมีติดรสชาขึ้นมาหน่อยนึง ติดมีความเป็นชาที่แบบโดดเด่น ซีเดอะซันนี่ก็คือกลมกล่อม ซีเดอะซันกลมกล่อมนะ อร่อย วันนั้นกินไปสองแก้ว ชาเย็นไม่มีผลต่อการนอนของดิฉัน กี่แก้วก็หลับ ถามน้องเขาได้ไหม ตัวเอง ไอเมนูที่ชาเย็นไม่มีสีอันมาแล้วยัง
อ๋อมาแล้วค่ะ
มีใช่ไหม
ใช่เป็นชาเย็นพรีเมียม
ใช่ใช่โอเคขอบคุณค่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่ล็อกไอ้นี่อ่ะ จิ้ว จิ้ว เฮ้ยแมวใครอ่ะ จิ้ว ไหนอ่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยตัวเนี้ยแก้วเนี้ยใหญ่กว่าเนาะตัวนี้ราคาอยู่ที่สี่สิบห้าบาทแล้วก็ตัวนี้เป็นชาพรีเมียม แก้วจะเล็กกว่าแล้วก็ราคาอยู่ที่หกสิบบาทชิมรสชาติก่อน อันเนี้ย นี่คือสั่งหวานเท่ากันนะไม่ได้ลดหวานแบบปกติแต่ว่าพอ กินอะ ตัวเนี้ยจะหวานน้อยกว่าเนื่องจากว่ารสชาของตัวเนี้ยชัดชัดมาก อืม ชัดเลย ฝาดนิดๆสำหรับคนที่ชอบกินชาโอเคนะ เนื่องจากว่าจังหวัดที่เราอยู่อ่ะคือปัตตานีอ่ะมีข้อเด่นเรื่องชา ชาปัตตานีอร่อยมาก คือถ้าเทียบกับตัวเนี้ย ไม่ได้เลยนะ ชาปัตตานีอร่อยจริงๆถ้าใครมีโอกาสได้ลองก็อยากให้มาลองเนาะ แต่อเมซอนอ่ะข้อดีของเขาคือมันหากินได้ทั่วประเทศแต่ชาบ้านเราอ่ะมันไม่ได้ ถ้าให้เทียบ ความชอบระหว่างสองตัวนี้ ชอบอันนี้มากกว่า แต่ชาปากีบ้านเราก็ไม่ใช่ราคาถูกนะตามร้านที่เขาขายอ่ะก็ราคาโอเคใช้ได้อยู่นะอืม อันนี้ feel ชาปากีจริงๆลองไหมแก้วใหญ่กว่าราคาถูกกว่าสี่สิบห้าบาท แก้วเล็กกว่า <laughs> ราคาแพงกว่าหกสิบบาท แล้วก็อันนี้ให้รสชาติที่เข้มข้นกว่ากว่าเลยแหละชิมปุ๊บก็คือออกเป็นรสชาชัดเลยความหอม ก็นั่นแหละคุ้มกับราคาที่เขาจะต้องเพิ่มขึ้นมา ไอ้ตัวนี้อาจจะมีการปรุงแต่งสี ไม่ใช่สี ไม่ใช่สีของเขาเองตัวนี้คือสีของเขาเองที่ไม่ได้แบบไม่ได้แต่งอันนี้คือชามีสีชามีสีชาชาเย็นปกติส่วนตัวนี้คือตัวที่เขาโฆษณาออกมาว่าไม่มีการผสมสีเพิ่มเติมไม่มีการตกแต่งสีเพิ่มเติมก็คือเป็นสีของใบชาเลยตัวนี้อาจจะมีการแต่งสีเพิ่มเติมเข้าไปก็เลยให้เป็นสีแบบนี้ น้องน้องเป็นแมวน้องเอาเสียงมาจากไหนอะลูก ตัวผู้นะมีลูกกระดิ้งด่อง ก็คือเราเป็นคนไม่ได้ติดเรื่องปริมาณ ไม่ได้ติดเรื่องปริมาณก็อันดับหนึ่งที่ให้ความสำคัญคือเรื่องของรสชาติ ดังนั้นหกสิบบาทเนี่ย ก็ในเมนูนี้ของ อเมซอน ก็ถือว่าคุ้มค่า มัน feel คล้ายๆกับช็อกโกแลตเย็นกับ dark choc อะ dark choc จะแพงกว่าแก้วเล็กกว่าใช่ไหมแต่เอออร่อยกว่าประมาณนั้นแหละอันนี้ก็เหมือนกันแค่ใส่คำว่าพรีเมียมก็สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้โดยการที่แก้วเล็กกว่า <laughs> ครัวซองชิ้นนี้สมมุติว่าราคา สี่สิบ บาท พอเราใส่คำว่าครัวซองพรีเมียม เราจะขายครัวซองชิ้นนี้ในราคา หกสิบ บาท <laughs> ไม่ใช่ ก็ใครที่อยากลองว่ามันต่างกันไหม เออ มันมีความหอมเพิ่มขึ้น มีรสชาติที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ก็ลองไปสั่งที่อเมซอนใกล้บ้านดูนะคะ อันนั้นคือรถประจำตำแหน่งเรานะ มารับเราละ เดี๋ยวเราคงจะต้องรีบไปก่อน เนี่ยชาไทยปกติกับชาไทยพรีเมียม ถ้าเทียบแค่สองเมนูเนี้ย ไอตัวชาไทยพรีเมียมอร่อยกว่าแน่นอน แต่ถ้าโดยส่วนตัวเราที่เราอยู่ในปัตตานีอ่ะ เรามองว่าชาบ้านเราอ่ะอร่อยกว่าสองตัวนี้อีก ถ้าใครไม่เชื่อมา มาปัตตานีเลย มาลอง เดี๋ยวเราพาไป ชาบ้านเราอ่ะ มันจะมีความลงตัวของชา ความหอม หอมกว่านี้อีกนะ อาจจะด้วยเพราะว่าของอเมซอนอ่ะ เขาต้องทำมาส่งทั่วประเทศเนาะ แต่ของบ้านเรามันเป็นชาที่แบบทำในตรง ตรงนี้เลยอ่ะ ความ ความสดใหม่มันเยอะกว่า ความหอมของชา ความนัวของชาคือแบบ ที่สุดอ่ะ ของบ้านเราอ่ะ แต่ละร้านอ่ะ ชาเย็นส่วนมากก็คืออร่อย แต่รสชาติจะไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ใช้ชาตัวเดียวในการที่เขาอ่ะชงมาให้เรากิน เพราะบางชาให้ความหอม แต่สีอาจจะไม่ได้สวย บางตัวให้สีที่ดีแต่อาจจะไม่ได้หอม แล้วก็เขามาผสมสี่ชนิดอะถึงจะออกมาเป็นตัวชาเย็น ซึ่งบางร้านอะที่เคยได้ยินมา บางร้านอะคือมากกว่านี้เยอะเลยนะ แล้วมันก็จะได้รสชาติที่แบบ เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละร้านในปัตตานี แต่ละร้านไม่เหมือนกัน แต่อร่อย ชอบ ก็ถ้าใครที่แบบอยากชิมดูว่า เอ๊ะ มัน พรีเมียมยังไง พรีเมียมปุ๊บแก้วเล็กลงแล้วก็ราคาเพิ่มขึ้นไอเนี้ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลองไปชิมดู สองตัวนี้เรามองว่าชาไทยพรีเมียมอ่ะก็คือชนะตัวเดิมแน่นอน เพราะว่าความหอมมันค่อนข้างที่จะชัด เนาะ ใครไม่เชื่อหรืออยากลองหลักพิสูจน์ไปชิมเลยจ้าที่อเมซอนทุกสาขาทั่วประเทศไทย บายบาย อ้อ ลืม ถ้ามีโอกาสแวะมาตรงแถวแบบปัตตานี เราก็อยากให้ชิมชาบ้านเราด้วยนะ ชาปัตตานีไม่แพ้ชาจังหวัดใดในประเทศไทยเลย confirm บายบาย